ไอ้พวกผมไปที่
นี่
นี่
นี่นี่มันทำอะไรใครดิ
ของนายเงิน
อ๋อ
มันเพื่อมีอะไรเขา
โอ้ อันนี้ข้าวพันธุ์โดยเฉพาะเลยเนี่ย
นี่เองใช่ไหม
นะ
นี่ทำยังไงนี่หรือว่า
นี่เงินแล้วทำ
อ๋อ
ฮะอันนี้ข้าวพันธุ์เลยนะ
เขาพันเองเขา
โอ้คัด
เอาตัวเองเดี๋ยวเขาขัด
พันเองเลย เขาเองเขาคัดมาที่เราทำพันเรา
คัดเออ
เขาเป่าอ่ะ
ขายอ่ะ
นั่นแหละโอ้
ทำพันขายแล้วก็เราก็
มีมีแต่เม็ดดีๆเลยนี่นะ
อันนี้ก็ อันนี้เอาไปเขา
ว้า แน่นอนแน่นอน คัดเองไว้เองข้าวพันธุ์เองฮะ
เองเลยทำพันเอง ทำพันข้าวพันเอง
นี่นะครับผม
ปีที่แล้วอ่ะ
รถหยอดนะ
ผมเพียงเลยว่าโยนมาบ้าน
หยอดหยอด
โยนไม่ได้ ที่โยนมาที่โยนไม่ได้เลย แตกต่างกันเยอะ อยากด้วยไร่ละสิบเจ็ดโล
วันไหนว่างเนี่ยมาไทยได้ไหมเดี๋ยวจะโยนงี้เลยนี่
ไม่ว่าว่านู่นนาดินทรายอยู่เต็มเลย
สี่ถังครับอันนี้สี่ถัง
นั่นเลยไอ้ยังงี้เลย
พรุ่งนี้อย่าไปตีให้บ้านตราม
<laughs>
ไอ้ทุ่งกระเตรวนะ
คัดอย่างดีเลยนะครับนี่โอ้
คัดอย่างดีคัดที่ไอ้นั่นนะที่ไอ้ไอ้บ้านเขามาโกบอ่ะ
มีแต่เม็ดดีๆนะ นี่
เขามีเครื่องคัดลงสีอ่ะตรงยูเทิร์นกลับ
เขาเขาคิดเป็นยังไงกิโล
กิโลละบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ บ้านโคกมะกอกโคกมะกะเองนู้ยนน
โอ้ย ยูเทิร์นกลับเลย
โลละบาทห้าสิบ
กลับมากระโรงสีก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
อันนี้ข้าวเองเนี่ยทำพันธุ์ข้าว
นี่ครับ สุดยอดเลยครับไม่ต้องซื้อพันธุ์ฮะนี่คัดเอาเอง
ประหยัดมาก
ก็ไปคัดได้นะครับบ้านโคกมะกอก
ราคา ออกมา
น่าจะอำเภอห้วยราชนะนะ
สวย ก็ตอนแรกมาผมคิดบางนิดนึง
ไปใช้รถ ยศรถหยอดเลยนะครับอืม
ต้นมา
นี่นะระบบของมัน
งามกว่านะ ตอนแรกเราซ้ำอ่ะนะตอนแรกมาพอดีสวย พอตอนเป็นรถข้าวมาเนี่ย
นี่ปรับต้อง ต้องปรับไหมนี่
ไม่ต้อง มันมีจานอยู่สามสามชุดไง
ตามชุดมันก็ต้องปรับดิ
ไม่ต้องเราก็ปรับขอบจานออก
อ่า
จานแบบเราดำตรงนี้
อ๋อ
อืม
แล้วก็ จาน
อันนี้ อันนี้ก็เอาแบบไหนแบบเป็นแถวหรือว่า
เป็นแถว
เป็นมองเป็นมองน่ะ
เป็นแถวอันนี้เป็นแถวเป็นแถว
อ๋อเป็นแถวไปเลยใช่ไหมแถวยาวไปเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นแถวเลยครับ ครับมันมี
ไม่ได้ไม่ได้เว้นใช่ไหม
อันนี้อันนี้หนานิดนึงพอดี
อ๋อ
อยากเพื่อหนานิดนึงแล้วก็มีอันที่บางกว่านี้ อันนั้นดูแล้วโอเคนะ
อืม
เป็นเวลาตอนข้าวมันเป็นมานี่
อันไหน
อันบางดีกว่า
<laughs>
มันแล้วแต่น้ำเลย
ผมเองจะเอาอันบ้างเลยนี่นี่ว่าจะมา
บางมากก็ไม่ดี
อืม
ดีดี
เนี่ยอันนี้พอดีแล้วนี่
บ้างอะไรบ้าง
เนี่ย แต่เราจะไปตีซ้ำ
โอ้เทียงกันแหละ <laughs> อันนี้
เรายิงยาวๆเลยวิ่งใหญ่ด้วย
หยอดอย่างนี้เตรียมดินกี่ครั้งกี่รอบเนี่ย
ตัวเดียวถ้าเราไถได้นะ
รอบเดียว ไถไถแล้วก็ตี
ไถไม่ดีก็คือจบ
ไถแล้วตีเลยหยอดหยอดหลังใช่ไหม
ไถไม่ค่อยเข้า นั่นแหละคือได้หยอดหลัง
อ๋อ อ๋อไถเสร็จก็ตีตีแล้วก็หยอดเลย
มันเป็น ดูแลหยอดเลย
อ๋อ
ต้องดูการเตรียม
แน่นอน
ไว้ไปเองบอกว่าอยากจะให้เขาไปไทยให้พร้อมแล้วก็จะมาโยนอะไร
ดินที่คนไถ
เออ
นะ
อยากได้หยอดเนาะ
เออแล้ว
เออ
นี่ไถไถไถก็ได้
ข้าวพันธุ์ประหยัดข้าวพันธุ์อย่างเยอะเลยเนี่ย
ให้กตีเดียวผมประโยชน์ให้
อืม
เอาอย่างนั้นแหละ
แต่จะให้ไถระเวงต้องดูด้วยระเวงไม่ได้มันไม่เข้า
นี่ครับ ตัวหลังนี่สงสัยจะทับดินให้แน่น
เอาอย่างนั้นดิ
อันนี้กดดินให้เรียบ
ใช่ไหม ให้เรียบอืม
เอาอย่างนั้นไปที่ไหน
นะครับประมาณนี้ครับ
ให้กดตีเลยให้เราต้องดูด้วยอย่าให้ระเวง ขายไม่ได้ใช่ไหม ขายไม่ได้โซล่าก็หน้าก่อน
ทุกวันนี้ก็ทันสมัยนะครับ
เออเออ
กี่ไร่
รถหยอดก็
เอ้ยหน้ามันมันที่สองไร่ประมาณสองไร่ที่สองไร่
มี มานานแล้วนะครับผมหลายปีแล้ว แต่วันนี้ก็ผ่านไป
อ๋อใครหน่อยหรือยังโยนได้หน่อยเลย
ก็ผ่านมานะครับมาจากนาก็เห็นก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ
หน้าหน้า
ของทวรเยอะแท้ทุกวันนี่
ใส่ข้าวเปลือกสี่ถังนะครับข้างบนนะ
ของทวรก็ใช้เยอะ
นี่นะครับ
ก็เห็นทาวอนเขาใช้เยอะอยู่
สี่ถังแต่รูรูหยอด
บ้านเรานี่
สิบสี่ไร่
รูหยอด
เกินกัน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
แปดแถว
แปดแถวโอ้แปดแถวครับผม
มา
อ่ะ
ไปดู
หยอดแปดแถวนะครับแต่ข้างบนก็สี่ถังนะครับประมาณนี้ครับผม
ไม่ถึงขโมยนะเขาเนี่ย
นี่
ได้ได้ประมาณ
ไปแล้ว นี่นะฮะ ขอให้ชมคร่าวๆนะครับผมสวัสดีครับ